ก่อนเล่นเราต้องพูดถึงไอ้นี่ก่อนพี่
พูดถึงว่านเหรอ
ใช่พี่เพราะว่า
What? <laughs>
เป็นราชินี FPS พี่แล้วส่วนไม่ใช่ไอ้
Rising Star
ถ้าเกิด กันเลยก็ได้มั้งพี่ว่า
ไอ้นี่กิจกรรมไม่น่าจะไปร่วมกันด้วยนะครับผมสำหรับตัวแจกของนะครับผู้โชคดี2ท่านจากแต่ละช่องนะครับ2ท่านจากช่องแบงค์ช่องว่านช่องผม
ครับ ครับ
ครับ
ช่องพี่บวงนะครับทีมงานจะเป็นคนเลือกนะเพื่อได้สินค้า
เอาช่องแทน
อ่ะแล้วช่องกูอ่ะ อ๋อช่องกูไม่ได้แจกแล้วใช่ปะ
อ๋อลืม โทษ
อ๋อ
ก็แผ่นนี้นะผมเพิ่งอัปเดตเข้ามามีตัวละครใหม่ที่พี่บวกเล่นไปในทุกๆเกมครับผมนะ
ครับ จะขอ
ชื่ออะไรพี่เจ้าแม่ใช่ไหม
หมอดู
แห่งดวงดาว
แอสตราแอสตรา
แอสตาอุบัติแห่งดวงดาว
อะไรนะอุบัติแห่งดวงดาว
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงแบบว่าอุบัติเหตุ โอ้โห อุบัติเหตุแห่งดวงดาว
พร้อมแผ่นนี้จะมี skin ใหม่เป็น Prime 2.0 นะครับผมใครสะสม
ครับ
1.0 ไปแล้วจะมี 2.0 เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นคอลเลคชันอีก part หนึ่งนะครับ
นี่สีน้ำทะเล สีน้ำทะเลสวยมากขายสีน้ำทะเลสวยจริง
ใช่ครับ
มีอนิเมะด้วยใช่ปะ
อ๋ออันนี้
ใช่มีอนิเมะแต่อนิเมะหมดไปแล้ว
อันนี้
หมดไปแล้ว
คือคอลเลคชันก่อนใช่คอลเลคชันเดี๋ย
เวอร์ชันของอนิเมะหมดไปแล้ว
วจะมีคอลเลคชันอนิเมะใน
ไม่ขายแล้ว
part หน้าก็ติดตามเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีขายเรื่อยๆครับผมเป็น limited นะครับผม
ครับผม
ครับผม
นะฮะ
แต่คือ skin ใหม่นี่ต้องบอกเลยว่ามันฟอร์มมัน
อ๋อ มันไม่ขายเพราะว่า
สูงมากอะ
มันไม่ขายแล้วมันมีไปแล้ว
ใช่ครับ อยากจะฝากบอกลูกค้าอีกอย่างหนึ่งว่าทำหมวดสอนเล่นให้กับว่านด้วยทีครับแบบแยกเลยฮะ
<laughs>
ใช่
<laughs>
ว่าน
ฮะอะไรนะ
ด้วยเหรอพี่แบงค์วิ่งไม่ตายได้เปล่า
หันหลังมาว่านหันหลัง
หันหลัง
กด
ปืนอ่ะ
กดจีกดจีกดจี
จีไอ้แทน ไอ้แทนแล้ว
เอา
มึงเอาปืนกูไปแล้วมึงก็ตายด้วยนะเดี๋ยวก่อน
พี่ว่าน
พี่เอาปืนมาแล้ว
อันนี้คือ Tanny เหรอ
เอาปืนแล้วพี่
ขวายิง
ไอ้แทนแล้วมึงเอาปืนกูไปแล้วมึงก็ตายห่าไอ้แทน Tanny
ไอ้สไปร์ตกอยู่บนหัวผม
ไอ้แทนมันเอาปืนแล้วไปแล้วมันก็ตายอ่ะทุกคนเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
ว่านเดี๋ยว
เสียงปืนอยู่ข้างบนปะ
เดินมาใกล้เอเงียบ A2 A2 มัน
ไปเองแล้วเขา
ปีแล้วระวังบนนี้ระวังบนนี้
ชอบเอเขาชอบเอเขาชอบเอมาก
ถ้ามันเดินมาตรงดาวบอก
อุ้ยข้างหลังว่านอ่ะ
ข้างหลังว่านพี่เอง
เอาเหรอเอาว่าน
เอบีมาตัวหนึ่งพี่เจ็ดมาบีไอ้สัตว์เอ้ย
ยกให้สูง
อยู่ระดับหัว
เกิดขึ้นพร้อมยิง
สูงเกินมันควรตีกูละ กด E แล้วคลิกขวา 30 seconds left.
กูไม่เชื่อมึงแล้วมึงให้กู drop ปืนอ่ะแล้วมึงก็ดอยปืนกูไปอ่ะมึงเห็นกูเล่นไม่เป็นแทนที่มึงจะสอนอ่ะ
ไม่
Tanny
ว่าจะมี
เดี๋ยวตีกันหม
ว่านเก็บปืนกู
แล้วก็วน4 2ว่านมุ่งไปตำแหน่งแล้วก็กำลังเสริม
ว่านปืนกูดีกว่าข้างล่าง
เก็บยังไงวะ
เก็บมา
F
10 seconds left.
เอาละน้องสาวว่าเราต้องการคุณเดินไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
พี่แบงค์
มาเอว่า
ไหนกด G มาหน่อยกด G หน่อย
ไม่กดไม่ได้วะ
เสียอะไร
ว่านเอว่าน
ไปค่ะพี่ว่านไป A
มองที่เดิมว่านกดชิปเดินว่านชิปเดิน
ชิปมาเฮ้ยว่านจะ support พี่อยู่ตรงนี้
ว่านโดดดังปึ๊กเลย
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรลูก
ไหนเจอปะ
มันหมอกเราเฉย
ๆอ๋อโอ้โห
A2 A2
หมอกจางๆหรือควันอะอุ้ยพี่แบงค์ปล่อยหมาได้ด้วยอ่ะโคตรเท่เลย
ตัดเดินตกใจหมดเลยเหี้ยระวังนะขวาเขาแล้วเจ็ตมันหลบอยู่ตรงนั้น
มาเข้าเอแล้วมาเข้าเอแล้ว
แตก
ให้ว่านฮิวพี่เหรอคะอ้าวพี่เอาพี่แบงค์ตายแล้วนี่หว่าทุกคนพี่แบงค์ตายแล้วพี่แบงค์ตายแล้ว
ไม่เป็นไรว่า
30 seconds left. Spike planted.
เดี๋ยวทำไปกินแล้วอ่ะ
มีคนอยู่มีคนอยู่ฝั่งซ้ายเลยฝั่งซ้ายเลย
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
Planted.
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
อุ้ยแทนตายต่อหน้าเลย
ไอ้ว่านชุบกูมาชุบกูที
ชุบไม่ได้ไม่มีอันติ
Last player standing.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วัดมันไม่ได้
ว่านเอาปืนขึ้นว่านเอาปืนขึ้นว่าน
ขึ้น
กระโดดลงไปเลยกระโดดลงวิ่งเลย
ไอแทน เฮ้ยเฮ้ยว่าฆ่าได้ตัวแรกในชีวิต
ไปแล้วว่านไอ้เหี้ย
ต้องไปไหนต้องไปว่าต้องไปไหนเนี่ย
เดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายมีตัวนึงข้างหน้ามีตัวนึงขวามีตัวนึงเดินตรงไปแล้วยิงข้างหน้าเดินตรงไปแล้วยิงข้างหน้าขวาเนี่ยเดินตรงไปตรงไปตรงข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่
ว่านวิ่งเข้าไป
ขวาขวาเนี่ย
อ้าวว่าโดนระเบิดเหรอเราให้ว่านวิ่งเข้าไปหาระเบิดทำไมเนี่ย
ไม่มันเป็นนี่ว่านมันเป็นโหมดทรยศกัน
ใช่เหรอไม่ว่านอุตส่าห์ฆ่าได้อะ
ใช่ทุกคนหักหลังว่านเข้าใจไหม
ว่านไม่เล่นแล้ว ออกไงนะ Leave the game Leave the game
ดูอยู่นะว่านต้องสู้เท่านั้นต้องสู้ถึงจะรอดเข้าใจไหม
อ๋อพูดเล่นค่ะ
Okay.
มีเยอะมาก
Okay.
เข้าเอไปคน
เข้าเออยู่เข้าเออยู่
ตานี้ผมแบ่งเองเวลาไอ้เสาเทียนวันนี้มันตายของเจ้า
เยอะจริง
จริงพี่ โอ้โห
ตัวไหนโคตรเท่อะ
ช่วยผมด้วยเด้
ว่าก็ว่าเสียงระเบิดโคตรชัดบอกให้วิ่งเข้าไปทำไมวะงง
You will not kill my allies.
มันชุบ
เอ้ยว่านฮิวได้แป๊บนึง
One enemy remaining.
เหลือ
Spike down B.
เอ้ยมันอยู่นี่
Last player standing.
โอ้
เดี๋ยวพี่เล่นกลาง
เดี๋ยวผมจัดการให้
เดี๋ยวดูบีให้เอาโอเปอเรเตอร์
เดี๋ยวว่านดูตรง C ให้ C มันอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละมันนั่งอยู่บนนั้น
โอ้ยเจ้
อะไรวะ
เขายิง
แล้วไอ้เหี้ย
แตกหนึ่ง
ฮิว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 ว่าฮิว
ว่านฮิวหน่อย
ว่าต้องฮิวใครคะเนี่ย
ฮิวเจ
เออพี่บง
เจม่วง
Okay.
มา
เข้า
ผมอยู่เอง
เฮ้ยมัน
มีแล้วมันวางบีแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
Spike planted.
โอ้ my
คนที่คนอยู่คนนึง
ตะโกนด้วยเวลาฆ่า
โอ้ยพี่บอลข้างหน้า
One enemy remaining.
Okay.
เข้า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  defuse defuse
อ้าวหมดไอ้เงา
เสียงระเบิดใกล้จังอะ
อยู่ยิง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 
สบายสบายสบาย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สบายเฉยสบายเฉย
กันเอนะกันเอนะ
ผมได้เหรอ
โอ้โห145พี่นัดเดียว
โคตรหมา
ตายเลย
Get out of my way. Message.
เอ้ยคิวได้ คิวที่สองอันนี้คิวที่สอง
เมาสั่นเลยเวน
เฮ้ยหรือว่ามีพรสวรรค์ในการเล่นเกม FPS วะ ถ้าไม่ตายปืนเราจะไม่หาย อ๋อคือถ้าตายปุ๊บก็คือต้องเสียตังค์ซื้อปืนรัวๆเลยใช่ไหม
เอาพี่
เดี๋ยวรีบส่งเจ้าตู่ไปนะ
โอเคพี่
ไปล็อกบีให้ไปล็อกบีให้
เจ้าตู่ไปเลย
ตัวนี้โอ้ย
ว่าทิวว่าทิวว่าทิวด่วนว่า
ฮิวพี่เหรอฮิวแทนเหรอ
Spike down. Attacker.
แต่นี่กูชุบได้กูชุบได้แป๊บนึง
กด X กด X
One enemy remaining. Spike down.
เออขอบคุณกูซะ
Okay.
สวยสวย
มีเยอะเลย
เฮ้ยมันแข่งกันมันไป B ไป B ไป B ไป B
ที่แบ่งโลก
Okay.
B เยอะ B เยอะ B เยอะ B เยอะ
มันอ๋อทีมเดียวกันยิงไม่เข้าเหรอโหเสียดายวะ
Reloading.
โอ้ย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 
สวยว่านสวยว่าน
ว่านอยู่กูว่านอยู่กูว่านอยู่กู
แทนดีกว่า
อยู่กู
ว่านยังไม่ทำอะไรเลยพี่
ว่านสวยว่าน
ฮิวสวยอะฮิวสวย
ว่านต้องวาง
ว่านต้องวางอะไรพี่สไปวางไงเนี่ย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ว่านกดหนึ่งกดสอง
กดหนึ่งกดหนึ่ง หนึ่งสอง
Okay.
Player standing.
แป๊บนึงโอ้ เอานี่มันทางตันปะเนี่ย
อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนเจ๊
อันนี้คือ skill ของมันเดี๋ยวมัน
อ๋อ เอ้ยกูก็มี skill แบบนี้นะเว้ยนะ
ว่านมาอยู่ว่านกลับมาอยู่
อ่ะพี่
Get out of my way.
อยู่ได้ไหมว่านกูดาว
อ๋ออี
F
Healing.
แล้ว
Spike down B. Last player standing.
ไอ้นายกูแค่จะโชว์ให้มึงดูว่ากูก็มีกำแพงเหมือนมึงอะ กูกลัวมึงไม่รู้ว่า กำแพงกูเป็นยังไง
ไอ้เหี้ยเจ๊คือลง
อ๋อต้องไปเอ
รูเยอะเหลือเกินดัน
Planted.
ได้พี่
ใครครับตก
แต่ว่ายืนเฝ้าระเบิดไว้นั่งทำระเบิดตรงนั้นไว้นั่งไว้ยืนอยู่นะนั่ง
อ๋อ อุ้ย
Three.
โอ้ย สุดยอด
แผนเจ้าแห่งการวางแผน
โอ้ ไอ้นายเพิ่งเป็นสมันสมองของทีมว่ะทุกคนเชี่ย
เราไปบีเหมือนเดิมใช่ไหม
ซักยูโซนุ
อุ้ยสนุกอะทุกคน
เจ็ตออฟอยู่กลาง
ปืนว่านมี skin อนิเมะด้วยนะ
ดันบีป่ะพี่
ได้
โอ้ยแบบแต่เกมนี้เวลาแบบซื้อ skin แล้วแบบเล่นอะคือมันเห็น skin โคตรชัดอะคือมันเห็นอยู่ตรงหน้าเราเลยอะว่านเพิ่งเคยเห็น
Okay.
ได้สองแล้วพี่ A โล่ง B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  โล่ง
ผมวาง smoke ไปแล้ว
อุ้ยเกือบสาม
โอ้โหมาหมดเลย
เยอะ
Spike down B.
ฐานสองตัว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายนะเฮ้ย
สองตัวระวังล่างตัวนึง ว่านออก ว่านยิงไม่ว่านอยู่ตรงฐานเราว่าน
Last player standing.
แม่นสัตว์
ลากเข้าไปลากสงบ
ไม่รู้
ฐานเรา
ทำไม่รู้ราชินีเอพีเอสว่าราชินีเอพีเอส
เฮ้ยยิงได้ไงวะเนี่ยโดนผนังเต็มเลยดู
ว่านจะมองกำแพง
ไม่ว่าแล้วมึงทำอะไรเนี่ย กำแพงนี้มันการอะไรไม่ได้เลย
This is gonna be fun.
ใช่
โชว์ skin ไปทีโชว์ skin ไปทีโชว์ skin ไปที
ที่ปล่อยน้องมา
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยว
เอาเหรออ่ะ
มันเดือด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 
อ๋อได้
รอให้มันเดินเข้ามาดีกว่า
รออ๋อเราต้องมีจังหวะจากโคนนิดนึง
Okay.
แล้วเนี่ยว่าไปเดินตรงนั้นมันกดนี่ยังไงวะมันกด mark ครับ
ไอ้ไอ้ ไอ้มึงตายหาเลย
กูจะกดปิงแต่กู
<laughs>
I hate to say it, but
สี skin สวยแต่กี้โชว์ skin มากไปหน่อยปืนแม่งหล่นจากมือเลย
What's the plan?
ขอหน่อยพี่
อะไร
มาขอมา
วาดซื้อหน่อยกด B แล้วกดคลิกคลิก
กด B แล้วดูที่ชื่ออาร์เธอร์แล้วกด buy in ให้
อาเธอร์แฟนทอม
Buy in เออ thank you thank you
โอ้ยเปว่ะเปว่ะ
พี่จะเปหนุ่มไว้ว่า
เออเปหนุ่มอ่ะ เดี๋ยวกูเปผู้ชายอ่ะ
เราดูเราดูเราดู
อะไรแท้เงินหมดแล้ว อุ้ยเป็นแบบ
ไม่ได้ปะ
อุ้ยแบบจีนๆอ่ะ
แต่ว่าไอ ability เต็ม
ว่าใช่ว่าน CQE เต็ม
เดี๋ยวนะ
ไอ้ว่าน
ว่าไง
ว่านเดี๋ยวมาด้วยกัน
รู้จักไก่แจ้ปะ
กลาง
ไม่
พี่ไปอยู่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันไก่จ้าแล้วไอ้ได
ว่านดีหน้าเธอ
เอ้ยมึงโยนอะไรมาให้กูอุ้ยเอ้า
เอามันเริ่มเลยดีกว่ามันเริ่มเลย
เออ
ผมกำลังไปผมกำลังไป
ฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวฮิวให้อ้าว
หลังอาเธอร์
เอ้ยวันเมื่อกี้มันคือแฟดเหรอ
อยู่
นี่
ไอ้ไนท์แม่งสมควรตายเอาจริง
ใส่มีดมันมีดมันมีดมีด
อ้ามีดอะไรล่ะพี่
โดนยิงว่ะเฮ้ยมันฮาโลใส่เราว่ะ
ฮัลโหล
ไฮ
กูได้ครั้งดีจัดเลย
How you
How you play aim so good hack easy
เฮ้ย hack easy ไม่เอายังไม่มี hack เลย We all trash at the game.
You play a lot you get better man.
โอ้โห
Have fun at Valorant.
Reloading.
Teach me. Okay.
Teach me, teach me.
$20 per session.
One enemy remaining.
ตรงกลางว่างวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยว่าง
Reloading.
เอาพี่บวกนี่หว่า
ว่านหิวหน่อย
เดี๋ยวโอ้ยสวย
เลือดเหลือ33เลือดเหลือ33
Okay.
ว่านคิวกูหน่อยดิว่านคิวกูหน่อย
โอ้ยโดนอะไรวะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่านคิวกูหน่อยคิวกูหน่อย
จะได้โอ๊ยโดนล้อมเหรอจะหัดวางสไปร์เอ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน
เอาว่าเอาว่าเอาว่าแทนวิ่งซีดป่ะ
อะไรอะไร
อะไรวะ
30 seconds left. One enemy
เฮ้ยสวยเฮ้ยแทน double kill เลยเหรอโอ้โห
ชนะแล้วพี่
I could have beaten twice the number.
ได้โอดินว่ะ
ว่ายิงไปแล้วนะ
อ่ะ
อ้าว
ปืนระวังนะเธอจงรับหรอปืนระวังแล้ว
ไม่เจอใครเลยไม่เจอใครเลย
โอ้ยเอ้ยว่าน kill ไปสองตัวป่ะเมื่อกี้
สวยว่านสวย
โอ้
มากบ้านเก่งมากเก่ง
เก่งมากเข้าว่าน
เอ้ยราชินี FPS
เก่งมาก
ราชินี FPS ใครตายเหมือน
Valorant Thailand พี่ ชวนคุยต่อ
ลูก snowball
I'm a girl you know ฉันไม่เห็นมีใครพอเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงไม่เห็นมีใครคุยกับว่
เ
ปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
บ้านชวนคุยบ้านชวนคุย
ว่านพิมพ์ไปแล้วว่าเป็นผู้หญิง
เปลี่ยนปืน
คุยชวนคุย
เฮ้ยว่านฆ่าได้
สวยว่านสวย
เก่งมากว่านเก่งมากว่าน
เก่งมาก
นี่พี่มันอยู่ตรงห้องกลาง
ลุกลุกลุก เก็บยา
เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเข้า
เฮ้ยเก่งมาก
ไม่เจอเลยไม่เจอเลยมันอยู่ตรง
เฮ้ยยอมรับ
เฮ้ยมาว่ะมาแชล
เชื่อแผน I'm a girl มันใช้ได้ว่ะเฮ้ยว่านได้ sniper ว่ะ เฮ้ยว่านได้ snipe
พี่เดินหาคนนานมาก
โอ้โหแล้ว snipe ใน map เนี้ย
ยังไม่เจอคนเลยตอนเนี้ย
snipe ในโหมดเนี้ย
มาเจอให้โดน
โอ้โหตาย
มาแชร์มากยากมากอ่ะ
มาเชลไม่ต้อง aim ไม่ต้อง scope มาเชลไม่ต้อง
ไม่ยาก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 
มาเชลไม่ต้อง scope
ได้ snipe
ไปดีโดนไปดีโดนไปดี
มาเชลไม่ต้อง scope เลย
แล้วทำไมของพี่จัดวะทำไมของพี่
อยู่ไหนวะ
โอ๊ยเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยตรง B อ่ะตรง B ใช่ป่าวะ
มันพี่รู้มัน
วิ่งหนีมันวิ่งหนีอยู่มันวิ่งหนีอยู่ ไปไป
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
มันจะชนะแล้วใจเย็น
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เกมแม่ง
โอ้ยวิ่งไปไม่ทัน
ปั่นเลยสัตว์
สนุกอ่ะ
มาตั้งนานเกือบแพ้
ไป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 
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเชี่ยเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็เขียว What the fuck
กูทำไมเนี่ย
เชี่ย
อะไร มันปาระเบิดไม่หยุดเลยแทน
หลังมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็เขียว
พี่เม เฮ้ยเขาวาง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 ซีเขาวางซีเขาวางซี เฮ้ยใครยิวให้อะ
ซี
ผมมีไว้พี่ตัวดี
พี่หมูพี่หมูพี่หมู
วิ่งผ่านกำแพงไฟไปวิ่งผ่านกำแพงไฟไป
ไกลยิงเฮ้ยระเบิดโอ้ยว่าทิวหน่อยว่าทิวหน่อย
ฮิวยังไงพี่อ๋อ
One enemy remaining.
พี่ว่านพี่ว่านว่านว่านทิวพี่ว่านทิวเขาอยู่ตรงนั้น
ว่าฮิวไปแล้วพี่แบงค์
เขาอยู่เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เขาอยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยว เอา
เฮ้ยเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเฮ้ยเราเปลี่ยนฝั่งแล้วเธอ
ไหนไอ้แทนบอกว่าจะ turn pro เกม Valorant วะ
กูเป็นเจ้าพ่อ FPS
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่กูเป็นเจ้าพ่อ
เอ้ยเจ้าพ่อเล่นนี้เหรอเนี่ย
บีลัชบีลัช
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แบบอ้อมหลังสวยอยู่
บีลัชบีลัชบี
ทำไม
พี่ปล่อยมาพี่ปล่อยมาพี่ปล่อยมาพี่ปล่อยพี่เริ่มปล่อยนกแล้ว
โอ้ยอีกแล้ว
หมากูโดนแมคโคร
ว่านฮิวตัวเองละ งอน จอยในอ่ะ
กูโดนแมคโคร แทนพี่พี่
อุ้ยผมเจ็บว่ะ
แต่นี่
วันชาร์จละ
หลังเข้าว่าหลังเข้า
You fought well.
เออ อุ้ยอุ้ย
Player standing.
อะไรพวกมึงมาปาแฟนใส่กูอ่ะ
One enemy
โอ้ยไปว่านคิวไปสองตัว ว่านไปเหยียบไอ้นี่เขาเหรอ
มีอ่ะพี่มีอ่ะละเอียดนะ
ไกลบนหัวบนหัว heaven heaven
ใช่แทนแบบยิงพื้นไป15 นัดได้
Satchel out. Satchel out.
วาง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 พี่ชายวาง
พี่วางเลย
My ult's ready.
กูแผ่นตัวเอง
โอเคผมวางก็ได้วางไงพี่
วางเลยมั้งกด 4 กด 4 ครั้งกด 4 แล้ว
ไม่ใช่เราไม่ใช่
One enemy remaining.
ใครทุกคนถือทุกคนถืออ๋อมีคนวางไปแล้ว spike วางไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้แทนวางปะ
ไปเลยอาเธอร์
พี่วางไปแล้วพี่วางไปแล้ว
เป็นไรอาเธอร์
Oh no พี่
อุ้ย
ดูการเล่นแบบเจ้าพ่ออ่ะนี่เจ้าพ่อ
เฮ้ยเราจะแพ้อาเธอร์เราจะแพ้
ไม่ตั้งใจเล่นไง
เขาคู่นักยิงยิง
โอ้
เขาบินวะเขาบินวะ
Last player standing.
เอ้ยสวย headshot
หน่อยฮัลโหล
อาเธอร์เราชนะอาเธอร์ combo
ผมไม่ตลกพี่ผมไม่เล่น
เอ้ยไม่กูไม่เล่นแต่ว่าเรา combo กันได้เรา combo กันได้
เรา combo อะไรกันได้พี่ผมฟังเลยว่าจริงๆแล้วเรา combo อะไรกันได้วะ
ไม่กูจะปล่อยหมาโชว์ไอ้ให้ Tanny พี่เอาหมานำร่อง
โอเค
โอ้มันกัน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 
ไม่อยากมากับพี่บวงแล้วพี่บวงอุ้ยพี่บวงชอบให้เราเป็นแทง
For you. Reloading.
ตาย
โอ้ยาก
เข้าเลยว่านเข้าไปเลย
พี่ชอบให้ว่านไปแทงอ่ะ
4-3นะเรา4-3นะ
ว่านอุตส่าห์ฮิวไว้นะ
ขวา
โยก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 
โอ้แล้วว่านเลยต้องแทงเหรอ
ไม่พี่ตามว่าอยู่พี่ตาม
อ๋อได้ได้ได้
ว่าดูซ้าย สวยว่าน
สวยสวยว่าน
เก่งมาก
ขวาว่าน
เก่งมากกล้ามากขอบใจเฮ้ย โอ้ยว่านโดน
โอ้ย ว่านไปบี
อ่ะว่านไปบี
ว่านไปบีไม่ใช่ทางนั้นว่านไปอีกทางนึงเออโอเคสวย
เชี่ยแย่แล้ววะไม่มีพี่ไอ้ มันอยู่ข้างในหมดเลยอยู่ข้างในหมดเลย
ว่านเล็งว่านเล็งนั่นแหละว่านที่ขวายิง เออ
เว้ย
เติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมที่ขวาไว้ที่ขวาไว้เติมเติมเติมกดอาว่าน สวย ที่ขวาลากสโคปไปที่ขวาลากสโคปไป ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อน ตัวนึงว่านมีขวา มีขวาตัวนึงมันจะเอามีดมาเหลาว่านว่านอย่าให้เอามีดมาเหลา
เอ้ย
ว่านวิ่งออกไปบวกว่านระเบิด
ฮะระเบิดอ้าว
เชี่ยแย่แล้ววะแย่แล้ววะแย่แล้ววะ
แย่แล้วแล้ววะแย่มีหนึ่ง
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
บีมีสองตัวน่าจะ
Window หนึ่งพี่ window หนึ่ง
โอ้โห
A3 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 เราดักได้เราดัก
ลงแพนอยู่ลงแพนอยู่
สวย สวยว่าถอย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 บ้านบ้านวิ่งถอย
ถอย เอ้ยโดนมีด
ผมยิงระเบิดได้พี่
โอ้โหเอามีดมาเหลาเลยไอ้สัส ต้องเหลาด้วยมีดเลยพี่จังหวะเนี้ย
เอ้ย
เกือบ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 
ตะกี้นะผมมีไปไล่เหลามาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
ขวบไม่ตาย
มาดิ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 
15
เอ้ยโอ้ยเขาวิ่งหนีเขาวิ่งหนี
สี่ตัวนี้สี่ตัวนี้
เลสแรสแรสแรส เออ
ปาดแปรด
ร่วงไปดีร่วงไปดีร่วงไปดี
30 seconds left.
เอาดิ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 
ร่วงไปดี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 
เฮ้ยฟันดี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 ลุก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 
แล้วเขาฟันเหมือนคนบ้าเลยเอ้ยมันโดนปาดแปรดข้างหลังข้างหลังมีคนโดนปาดข้างหลัง
ระวังระวังระวัง
10 seconds left.
เด็กเคี้ยมันเอาเรื่องเด็กเคี้ยมันเอาเรื่องเด็กเคี้ย
ลูกหนึ่งสองลูกหนึ่งสองลูกหนึ่ง
เด็กเคี้ยมันเด็กเคี้ย
เออ
มีดมีดมีด
บางละจัดบางละจัดบางละจัด
Match point.
เอาจริงแล้วนะ
มีดอะเกนเหรอ
มีดบีดีกว่ามีดบีมีดบีมีดบี
มีดเหมือนเราอนาคตดีอนาคตดี
มีด
มาดิครับ
มีดบี
มีดบี
ให้มันจบ
โอ้แล้วว่านไม่ได้ใช้ว่านใช้มีดอนิเมะอะเดี๋ยวว่าน
เฮ้ยแล้วทำไมพี่แบงค์ถือปืนล่ะพี่
อ๋อพี่พิมพ์อยู่พี่พิมพ์อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยจ้าเสียเหลือเกิน มันจ้าอ้า
เหี้ยวะเนี่ยเหี้ยวะเนี่ยเหี้ยวะเนี่ย
หลังเลยใครโดนหลัง
เฮ้ยใครยิงปืนเนี่ย
ไม่ใครเป็นฝั่งใครฝั่งใครวะเนี่ยนี่ใครอยู่กับใคร
โดนอะไรเต็มไปหมดเอ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยแทน
อยู่หา
ไม่ได้
เหี้ยกูหาใครไม่เจอ
เฮ้ยว่าจะโดนว่าโดนปัดแรก ช่วยมาด้วย
ลุมอยู่พี่ลุมอยู่ลุมอยู่
โอเค
โดนปัดแรก ว่าจะฮิวอยู่อะเมื่อกี้ ว่านึกว่ามีทางออกมันไม่มีทางออกมันเป็นทางตัน
ลุมอยู่พี่ลุมอยู่พี่ ไอ้เหี้ยเรามันเสียนมีที่หมายเลย
เฮ้ยมีรอยด้วยนะ เซบีด
จีโอ้เหนื่อย
ไม่ไหนวะเออตัวที่ยิงผม
อยู่ซีอยู่ซีอยู่ซี ตัวหนึ่ง
ก็รับอยู่เอ
เฮ้ยมันเจ็บว่ะเดี๋ยวนะ นี่ปืนใครเนี่ย
เนี่ย
เอ้า
หายไปไหนวะ
หุยอย่างเยอะอะ อยากได้มีดแล้ว
เดี๋ยว
อยาก
<laughs> ยัง
เริ่มเล่นแน่แต่ตอนนี้นะ
ไอพวกเราซีนมีดนะเว้ยเออ อุ้ย
อยู่ตรงกลางปะ
ได้ตรงกลาง
อ้าวมันยิงทะลุกล่องอ่ะ
โอร่าโอร่า
โอละโอละโอ โอโอ โอละโอโอ
ย
โอละโอ โอละโอ
โอละโอย เมื่อไหร่มึงจะหยุดร้อง กี่กว่ากี่กว่า
เออ headshot
ข้าง
เปลี่ยนแล้ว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 
ซิงเกิลชอบ
ซิงเจอร์ตัวดี
เฮ้ย
โอระโอระโอ
เสียอุ้ย
เอาเข้าไปเอาพยาบาล
อุ้ย
ไม่มันยิงทีละ3นัด
อุ้ยหูปืนแรงปืนอย่างแรง
ปืนอย่างแรงนี่
อย่างแรงเลยดิปืน
ปืนอย่างแรงเลยดิ
ปืนน้องยิงรอบเดียว
เลยดิ เรา
เลยโอ้
ผีบ้า
เฮ้ยเอาไว้ว่ามัน
เออน้องฆ่าได้อ่ะพี่บ่าว
เออสุดว่ะว่าน
เออ
ไอ้เหี้ยทำยากยี่เหี้ย
ตั้งหมดอ่ะโอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นโกแล้วกด
โ
โอ้ฮะโอ้ฮะ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
โอ้
เอ๊ะมา
ช็อตเนี่ยว้ายแล้วเอ๊ะ
มันจะมีคน
เฮ้ยมันตัวอะไรดิ ตัวอะไรดิ ตัวอะไรเมื่อกี้
มันเสียหายไม่หยุดเลยช็อตเต้
ลุยเลยแทงให้
มันยังมีไอ้เหี้ยนี่อยู่ได้ยังไงวะกู
เฮ้ยว่านฆ่าด้วยคนหนึ่ง
เหงาก็ชักมันแล้วช็อตเต้ โอ้ช็อตเต้เยอะมากเลย ช็อตเต้ตัวสุดท้ายเย้
ไปแล้ว ช็อตเตี้ย